สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการถอดสลักข่าวและดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะในช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงที่น้องๆสอบปลายภาคนะคะโดยเฉพาะน้องๆที่เรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยค่ะคนที่เรียนอยู่ปีสุดท้ายนั้นดิฉันเชื่อแน่ค่ะว่ากำลังคิดว่าเอ๊ะบางส่วนอาจจะไปเรียนต่อที่ไหนดีแต่ก็มีบางส่วนอยากจะลองทำกิจการอยากจะลองไปทำงานหาประสบการณ์ชีวิตคนที่มีทุนรอนอยู่ก็คงไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่แต่คนที่อยากจะมีกิจการเป็นของตนเองในเรื่องของเงินทุนนั้นสำคัญนะคะรวมถึงถ้ามีเงินทุนแล้วหรือไม่มีเงินทุนใครล่ะจะเป็นที่ปรึกษาซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการก็มีข่าวดีจากสกอ.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะคะซึ่งก็มีหน้าที่กำกับดูแลมหาวิทยาลัยทั่วประเทศค่ะก็มีนโยบายจัดตั้งกองทุนที่เรียกว่ากองทุนตั้งตัวได้กองทุนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของกิจการอยากจะเป็นเถ้าแก่เองค่ำคืนนี้ห้ามพลาดนะคะแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท และ www.bangkokvoice.com
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการถอดสลักข่าวค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะและคืนนี้ทางรายการได้เชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวีรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษามาร่วมพูดคุยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะมาพูดคุยกับคุณหมอกำจรถึงเรื่องของกองทุนตั้งตัวได้นะคะตอนนี้เราไปชมสกู๊ปดีๆจากสกอ.กันก่อนค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.เป็นองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการรับผิดชอบการบริหารจัดการเชิงรุก จัดทำข้อเสนอนโยบายและมาตรฐานการอุดมศึกษา แผนพัฒนาการอุดมศึกษาให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาแนวทางในการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อบริหารจัดการการอุดมศึกษาไทย รวมทั้งติดตามตรวจสอบประเมินผลการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา แผนพัฒนาอุดมศึกษาระยะยาวฉบับที่ 2 มีเจตนารมณ์ให้การอุดมศึกษาเป็นการศึกษาตลอดชีวิตขับเคลื่อนด้วยหลักธรรมาภิบาลโดยสกอ.จะดำเนินบทบาทหน่วยคุ้มครองผู้รับบริการด้านการอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาไทยไปสู่ความเป็นสากล แต่ยังคงตอบสนองความต้องการของประเทศ รัฐบาลหวังให้อุดมศึกษาไทยเป็นปัจจัยในการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยการบูรณาการทรัพยากรอุดมศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตเพิ่มศักยภาพในวิชาชีพให้คนไทย และจัดตั้งกองทุนตั้งตัวได้ เร่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยยุทธศาสตร์เตรียมความพร้อมผลผลิตอุดมศึกษาไทยให้รองรับตลาดแรงงานในประชาคมอาเซียน สร้างโอกาสทางการศึกษาด้วยโครงการเงินกู้เพื่อการศึกษาที่ผูกพันกับรายได้ในอนาคต หรือกรอ.ปฏิรูปครูด้วยโครงการครูมืออาชีพ สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างทุนปัญญาของชาติ สกอ.ยังคงมุ่งมั่นในการทำหน้าที่เพื่อขับเคลื่อนการอุดมศึกษาไทยไปสู่ความเป็นเลิศในระดับมาตรฐานการอุดมศึกษาโลก ซึ่งเป็นฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยให้ก้าวไกลสู่สากลได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ จากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือว่าสกอ.นะคะ และตอนนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวี ซึ่งท่านเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกคุณหมอกำจรนะคะ
ครับยินดีครับ
คุณหมอคะในส่วนของกองทุนตั้งตัวได้พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่ามีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับกองทุนตั้งตัวได้เนี่ยที่จริงเริ่มต้นเนี่ย เกิดจากแนวคิดที่นักศึกษาของไทยเนี่ยนะครับมาออกที่จบจากอุดมศึกษาทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่วันนี้ออกไปเนี่ยออกไปเป็นลูกจ้าง
ค่ะ
ไปรับราชการจะไปอยู่ในรัฐวิสาหกิจหรืออยู่ในหน่วยงานต่างๆนี่ก็ออกไปเป็นลูกจ้าง ออกไปเป็นนายจ้างน้อยมาก นะครับก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะที่จริงเนี่ยบัณฑิตของเราก็มีความรู้ความสามารถ
ค่ะ
หลายๆคนก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีๆ สิ่งที่เขาขาดอยู่อาจจะสักสองสามเรื่องเรื่องของความรู้ทางด้านการจัดการกิจการต่างๆกับเรื่องของการ
ค่ะ
ได้ทุนในการดำเนินการ
ค่ะ
นะครับก็มีการ อภิปรายในเรื่องดังกล่าวแล้วก็จัดตั้งขึ้นมาเป็นกองทุนตั้งตัวได้โดยรัฐบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยเข้าถึงแหล่งทุนนะฮะเพื่อที่จะได้ตั้งตัวเป็น เจ้าของกิจการสักทีนะครับ
ค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราได้เริ่มจากการที่เรามี หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจนะครับถ้ายังจำได้เราเคยคุยเรื่องนี้แล้วนะฮะศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะทำหน้าที่ที่จะพัฒนาเด็กนะครับหรือว่า บัณฑิตที่จบไปแล้วก็ตามนะฮะหรือว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ค่ะ
ให้รู้เรื่องของการจัดการกิจการต่างๆนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังจะช่วยในด้านเทคโนโลยีหรือวิชาการให้กับเด็กพัฒนาความรู้เนี่ยขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็นงานบริการที่ดี
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเด็กก็อาจจะมีแนวคิดที่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ออกไปวางขายในตลาดได้หรือไม่ ได้เพียงใดจะมีกำไรหรือไม่สิ่งเหล่านี้เนี่ยหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจในมหาวิทยาลัยที่เรียกว่า UBI
ค่ะ
ก็จะช่วยดูแลให้ตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้เองเราจะต่อยอด UBI นะครับเพื่อที่จะให้ช่วยดูแลนักศึกษาเนี่ยที่มีความคิดดีๆเหล่านี้เนี่ยให้พัฒนาแผนธุรกิจ นะครับแผนธุรกิจที่เรียกว่า
ค่ะ
business plan หรือแผนธุรกิจเนี่ยนะแล้วก็อาศัย พี่เลี้ยงนะครับทางธุรกิจทั้งหลายที่มหาลัยเนี่ยรู้จักนะช่วยเข้ามาดูแล้วก็อาศัย นายธนาคารนะครับที่ พูดถึงแหล่งทุนทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ให้ช่วยเข้ามาดูว่าแผนธุรกิจเหล่านี้มีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด
ค่ะ
นะครับหากพิจารณาแล้วเนี่ยถ้าแผนธุรกิจเหล่านี้เนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับ ABI หรือ Authorized Business Incubator เนี่ยนะครับก็คือหน่วยบ่มเพาะที่ได้รับการรับรองแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาดูแล้วก็
ค่ะ
กรองแผน นะฮะจนเป็นไปได้แล้วก็เสนอแผนเนี่ยให้กับสำนักงานกองทุนตั้งตัวได้
อ๋อคุณหมอกำลังจะบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเริ่มที่ UBI ก็คือหน่วยบ่มเพาะทางธุรกิจในระดับมหาวิทยาลัย
ครับ ใช่ครับ
พอมีความเป็นไปได้ก็กลายเป็น ABI
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นถึงส่งต่อให้กองทุนตั้งตัวได้
ใช่ครับ
แล้วมีไหมคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ผ่านองค์กรเหล่านี้หรือคนที่จบจากระดับมหาวิทยาลัยไปนานๆแล้ว
ครับ
แล้วอยู่ๆเขาจะพุ่งพรวดมาที่กองทุนตั้งตัวได้
ครับ
สามารถข้ามขั้นตอน UBI ABI ได้ไหมคะ
ครับ ในปีนี้เป็นปีแรกของกองทุนตั้งตัวได้นะครับเรามีเงินทุนอยู่ 5,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะครับเราหวังผลว่าเราจะสร้างผู้ประกอบการหน้าใหม่นะครับหรือมีผู้สนใจไม่น้อยกว่า 5,000 ราย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในแต่ละรายเนี่ยเราลิมิตเราจำกัดไว้ว่าอาจจะให้เงินทุนได้จากเงินกองทุนเนี่ยไม่เกิน1 ล้านบาทต่อคน
ค่ะ
โดยที่จะมีเงินสมทบจากฝั่งธนาคารเนี่ยอีก2 เท่า
ค่ะ
นะครับ การที่จะได้จากธนาคารนี่ก็เลยต้องมีนายธนาคารเข้ามาช่วยดูให้ตั้งแต่แรกนะครับว่าเป็นไปได้สมควรให้ลงทุนนะครับให้กู้เงินโดยไม่ต้องมีเรียกว่าอะไรสินทรัพย์ที่จะมาค้ำประกัน
ค่ะ ไม่ต้องมีสินทรัพย์แล้วแบบนี้เอาอะไรไปค้ำประกันคะ
UBI หรือ ABI นี่แหละฮะต้องช่วยค้ำประกัน
แสดงว่า
หมายความว่าต้องช่วยกลั่นกรองมาอย่างดี
ค่ะ
ดูแลมาอย่างดีว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่านักศึกษาบางคนหรือนิสิตบางคนเนี่ยมีแต่ไอเดียดีๆมีแต่ความคิดดีๆนะครับแต่ว่าไม่สามารถจะลงไปสู่การเป็นผู้ประกอบการได้เพราะยังติดเรื่องของเงินทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่มีแม้แต่เงินทุนส่วนตัวต้องไปหา
ค่ะ
นะถ้าลงทุนน้อยบางทีก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จวัตถุประสงค์ดังที่ตั้งใจไว้ได้
ค่ะ
จึงจำเป็นที่จะต้องมีผู้รู้ทางธุรกิจที่เรียกว่าพี่เลี้ยง ภาษาอังกฤษเรียกว่า mentor นะฮะมาช่วยดูแลให้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
ค่ะ ค่ะ
ABI หรือ Authorized Business Incubators นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะดูแลให้หลังจากดูแลให้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งเข้ากองสำนักงานกองทุนตั้งตัวได้เพื่อที่จะพิจารณาให้เงินต่อไปครับ
ค่ะอยากให้คุณหมอเล่าถึงโครงสร้างของกองทุนตั้งตัวได้ให้ฟังได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างขององค์กรนี้คืออะไรบ้างคะ
ในกองทุนตั้งตัวได้วันนี้เนี่ยเป็นสำนักงานภายใต้การดูแลของสกอ.นะครับแต่ว่าจะมีผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนตั้งตัวได้ที่เป็นอิสระจากสกอ.เราไม่ได้ไปสั่งการเขาเขาจะสามารถ
ค่ะ
ทำหน้าที่โดยอิสระ
ค่ะ
โดยมีคณะกรรมการบริหารกองทุนชุดหนึ่งนะครับมีผู้ทรงคุณวุฒิอยู่
ค่ะ
4-5 คนช่วยดูแลสำนักงานกองทุนตั้งตัวได้นะครับนี่ก็เป็นโครงสร้างปกติ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะดำเนินการให้ก็คือเรามี UBI อยู่ทั่วประเทศนะขณะนี้มีอยู่
ค่ะ
56 แห่งและจะเป็น 63 แห่งในปีนี้
ค่ะ
อยู่ตามมหาวิทยาลัยต่างๆแต่ว่าถ้า
ค่ะ
63 แห่งนี้จะเป็นเกือบทั้งหมดนะครับในแต่ละภาคในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าหัวกระบวนนะฮะหรือว่าเป็นประธานเครือข่ายเราจะตั้งเป็น 9 เครือข่าย
ค่ะ
นะในพื้นที่ต่างๆมหาวิทยาลัยต่างๆเช่นที่เชียงใหม่ที่ม.นเรศวรที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ม.บูรพาลงไปทางใต้ก็สงขลานครินทร์เป็นต้น
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ประธานเครือข่ายเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นผู้ส่งต่อให้กับ UBI ต่างๆต่อไป นะครับก็จะช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาสนใจ
ค่ะ
นะครับในการที่จะลงทุนนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยติดต่อเป็นไปเป็นมาอย่างไรก็ติดต่อได้ที่มหาลัยเหล่านี้ครับ
ค่ะและบุคลากรที่มาทำงานภายใน UBI เหล่านี้ล่ะคะเรามีการคัดสรรผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านั้นมาจากไหนคะ
UBI ในมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับก็มาในมหาวิทยาลัยทุกแห่งก็จะมีอาจารย์เนี่ยที่รู้ทั้งเทคโนโลยีรู้ทั้งวิธีการจัดการ
ค่ะ
โครงการต่างๆเนี่ยเข้ามานั่งอยู่แล้วก็ให้คำปรึกษา UBI เนี่ยมีหน้าที่ บ่มเพาะที่จริงภาษาไทยที่ใช้คำแทนคำว่าบ่มเพาะก็คือประคบประหงมนะให้เด็กเนี่ยรู้หรือพัฒนา
ค่ะ
ความคิดนะและเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์ให้ได้
ค่ะ
นะเมื่อได้ผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วเนี่ยก็จะช่วยดูเรื่องของแผนธุรกิจต่อไป
ค่ะ
เมื่อได้แผนธุรกิจที่ดีแล้วเนี่ยก็จะให้ นายธนาคารช่วยดูเรื่องของการให้เงินกู้
ค่ะ
นะครับถ้าธนาคารเห็นว่า สมควรให้เงินกู้ก็จะพิจารณาให้เงินกู้ในลักษณะที่เป็นลูกค้าชั้นดีก็ถือว่ากลั่นกรองมาดีแล้ว
ค่ะ
นะเมื่อมาได้จากธนาคารมา2มาเอาที่กองทุนตั้งตัวได้อีก1 นะครับกองทุนตั้งตัวได้ก็จะ
ค่ะ
ให้กู้ใน ดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดที่สามารถจะให้กู้ได้
ค่ะซึ่งตรงนี้ทางสกอ.และกองทุนตั้งตัวได้มีการวางเป้าหมายหรือว่ายุทธศาสตร์ยังไงบ้างคะ
ในเดือนหน้านะครับผมคิดว่าเราจะเริ่ม การอบรมให้กับ นักศึกษาทั่วประเทศ
ค่ะ
เริ่มโดยที่ว่าให้นักศึกษานี่ได้รู้ว่าการที่จะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันไม่ได้ยากนักหนา นะครับมีวิธีการตามที่กำหนดเนี่ยไม่มากมายนะอาจจะมีการฝึกอบรมสัก5 ครั้ง 5 วันเต็มๆอาจจะเป็น5
ค่ะ
เสาร์หรืออะไรทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้รู้ว่าการที่จะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยต้องรู้อะไรบ้าง เราจะปูพรมทั่วประเทศในเดือนหน้านะครับ
ค่ะ
โดยที่อยู่ในทุกภาคส่วน นะ ไปถึงที่ท่านเลยท่านไม่ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพคาดว่าเราจะ ฝึกอบรมให้กับนักศึกษาอย่างน้อย 25,000 คน
ค่ะ
นะคือประมาณ 50 แห่งแห่งละ 500 คน
ค่ะต้องจำกัดไหมคะว่าคนที่อยากจะมาเป็นเถ้าแก่เองหรือว่าอยากจะประกอบธุรกิจเองเนี่ยนะคะจะต้องจบสาขาไหนมาเฉพาะด้านหรือเปล่า
ครับในปีแรกเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าเด็กอาชีวะที่ จบปวสก็ได้
ค่ะ
นะเด็กอุดมศึกษาที่เรียนอยู่ก็ได้
ค่ะ
นะเด็กที่จบอุดมศึกษาไปแล้วไม่เกิน5 ปีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มอย่างนี้แล้วก็หลังจากตรงนี้ไปเราก็จะรีบอบรมพออบรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการทำแผนธุรกิจแล้วก็ส่งแผนธุรกิจแล้วก็เริ่มดำเนินการได้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะกับเรื่องของกองทุนตั้งตัวได้ยังไม่หมดนะคะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท. และ www.bangkokvoice.com